พามาดูการทำโต๊ะไม้ใช้เองในบ้านนะครับด้วยงบที่ประหยัดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าขั้นตอนที่ผมใช้เนี่ยหรือวิธีการที่ใช้เนี่ยเป็นวิธีการง่ายๆที่ผมสามารถทำได้เองนะครับเชื่อว่าหลายคนนะครับที่อยากจะมีโต๊ะนะครับสามารถที่จะทำได้เองนะครับลองมาดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหรือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการทำโต๊ะใช้เองที่บ้านครับ วัสดุหรืออุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็ไม่เยอะมากนะเท่าที่ผมทำมานะครับ เชื่อว่าทุกคนสามารถทำตามได้นะครับลองมาดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย โดยวัสดุแรกที่เราต้องมีนะก็คือไม้ที่เราจะมาทำเป็นโต๊ะด้านบนนั่นเองนะผมบังเอิญเนี่ย
ให้ดูว่ามันขนาดประมาณเท่าไหร่ กว้างก็
ไปได้ไม้นะจากบ้านคุณลุงท่านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆบ้านกันนะครับ
ประมาณสัก 70 เซนได้แต่ตรงนู้นน่าจะกว้าง
ไปเจอนะเป็นไม้เก่าที่เขาทิ้งไว้ประมาณสัก8ปีแล้วนะเป็นไม้จามจุรีเขาตัดผ่าไว้นะหนาอยู่ประมาณสัก3 นิ้วกว่าเลยนะครับตัวนี้
ตัวนี้ผุนิดนึงเพราะน่าจะโดนแบบ
แผ่นหนึ่งเนี่ยก็กว้างอยู่ประมาณสัก
โดนน้ำโดนอะไร
70-80 เซนนะเท่าที่ผมดูยาวเนี่ยประมาณเมตรกว่า
เนี่ย
แล้วทีนี้มันก็จะมีบางส่วนนะที่มันผุพังไปนะครับเพราะว่ามันตากแดดตากฝนนะเป็นไม้ที่ไม่ได้มีการทาเคลือบหรือว่าป้องกันอะไรนะครับผมก็เอาไม้มาแล้วก็มาดูนะครับว่าส่วนไหนเนี่ยมันยังใช้งานได้ส่วนไหนที่มันผุพังนะครับ เนี่ยครับก็จะเห็นว่าบางส่วนเนี่ยมันก็หลุดออกมานะครับบางส่วนก็เป็นเปลือกไม้ที่ยังติดอยู่ แต่ข้อดีของไม้ที่ถูกทิ้งไว้ประมาณ8ปีเนี่ยคือมันจะไม่มีการบิดตัวอีกแล้วนะครับมันก็จะอยู่รูปทรงของมันแบบนี้เลยนะซึ่งผมโชคดีได้ไม้ที่มันมีแผ่นเนี่ยที่มีความตรงหรือว่าความได้ระนาบของมันอยู่แล้วด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มมาจัดการกับไม้ที่มันหลุดหรือว่ามันเสียนะครับหรือว่ามันผุเนี่ยออกทั้งหมดเลยครับ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเป็นส่วนที่มันผุผมก็พยายามที่จะดูว่าตรงไหนเนี่ยมันยังใช้ได้ตรงไหนที่ยังใช้ไม่ได้นะครับซึ่งส่วนที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยผมก็จะทำการตัดทิ้งออกไปเลยโดยใช้เป็นเลื่อยวงเดือน นะครับไล่ตัดออกไป แต่ต้องบอกว่าไม้เนี่ยมันมีความหนานะครับหนามากกว่าตัวใบเลื่อยวงเดือนครับก็เลยต้องใช้เลื่อยเนี่ยในการช่วย ตัดด้วยนะครับเพราะว่าตัดด้วยเลื่อยวงเดือนทีเดียวเนี่ยมันไม่ขาด ถัดมาผมก็มาดูในเรื่องของตัวรูปทรงของไม้ครับก็พยายามที่จะตัดส่วนที่ไม่ใช้เนี่ยออกนะครับส่วนที่เป็นไม้เก่าเนี่ยก็พยายามจะสกัดออกทั้งหมดให้เจอไม้จริงที่อยู่ด้านในนะครับ อย่างตรงเนี้ยผมมองว่ามันเกินออกไปก็จะตัดทิ้งไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวไม้ที่เราได้มาด้วยนะครับ แนะนำว่าถ้าหาเป็นไม้แผ่นใหญ่ๆแบบนี้ได้แผ่นหนึ่งเลยเนี่ยทั้งแผ่นโดยที่ไม่ต้องต่อเนี่ยมันจะสะดวกนะทำได้ง่ายนะครับ นี่ครับหลังจากตัดออกมาแล้วก็เอาไม้ที่มันผุๆออกเนี่ยเราจะได้เป็นรูปทรงไม้ออกมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปทรงไม้ที่ผมได้มานะครับจะได้ลักษณะออกมาแบบนี้ ทีนี้นะครับผมก็ ทำการขัดนะครับผิวไม้เท่าที่จะขัดได้ก่อนต้องบอกงานนี้เนี่ยผมไม่ได้มีการ กินหน้าไม้ใหม่หรือว่าใส่หน้าไม้ใหม่นะครับเพราะว่าผมเนี่ย ไม่มีความชำนาญทางด้านการใส่ไม้แบบนี้นะครับให้มันเรียบหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วอุปกรณ์ที่จะใส่เนี่ยก็ไม่มีด้วยนะครับผมก็เลยได้แค่เอากระดาษทรายเนี่ยมาขัดแล้วก็ทำการใช้ตัวทิมเมอร์นะครับ ใส่ดอกลบมุมของตัวขอบไม้เท่านั้น แบบนี้นะครับ ส่วนถ้าใครมีอุปกรณ์หรือว่ามีความสามารถนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวกบนะครับใสหน้าใหม่ทั้งหมดให้มันเรียบเลยก็จะดีนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ผมจะมาเสริมนะครับ ให้ไม้เนี่ยให้ตัวรูปทรงของแผ่นไม้เราครับ มันมีความกว้างที่เท่ากันนะครับ โดยตรงนี้นะผมก็คิดว่าผมจะใช้วิธีที่ผมสามารถทำได้นั่นก็คือการใช้ปูน เพราะผมเนี่ย พอจะ ใช้งานปูนเนี่ยเป็นอยู่นะครับ ก็เลยใช้วิธีการสานเป็น ตัวเหมือน ตะแกรงเหล็กขึ้นมานะครับ โดยใช้ตะปูตอกเข้าไปก่อนตรงบริเวณ ตรงกลางของความหนาไม้นะครับ ตอกตะปูไปให้เยอะๆเลยนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยในช่องต่างๆ ตรงนี้ที่มันเป็นไม้ที่เราเอาออกไปแล้วมันแตกเป็นรอยอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะตอกตะปูเข้าไปเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะสานเป็นแบบ เหมือนเป็นตะแกรงเหล็กเข้าไปเลยครับ เพื่อให้ เวลาเราเทเนื้อปูนเข้าไปนะครับ ตัวเนื้อปูนเนี่ยก็จะ ยึดกับตัวไม้ได้แน่นนะครับ หรือว่ายึดกับตัวเหล็กนั่นแหละนะครับ ได้แน่นนะครับ แล้วตัวเหล็กที่เราตอกไว้มันก็จะยึดกับตัวไม้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้แล้วก็วิธีที่ผมทำในงานนี้ จากนั้นก็พยายามนะครับ ตีแบบให้กับช่องต่างๆ เพื่อที่จะเทปูนนะครับ ก่อนที่เทปูนเนี่ยผมก็จะ ฉีดน้ำเข้าไปในช่องที่เราจะเทปูนด้วย แล้วก็ผสมปูนคอนกรีตนะครับ แต่อัตราส่วนที่ผมใช้คือ1:1นะครับ กับทรายละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้ ก็คือปูน1ส่วน แล้วก็ทราย1ส่วน แล้วก็ใส่เข้าไปให้เต็มในช่องในร่องของไม้ที่มันแตกอยู่ตรงนี้ครับ ก็ใส่เข้าไปเลย พยายามที่จะ ใช้เหล็กหรือว่าไม้เนี่ยแทงเข้าไปให้ตัวเนื้อปูนเนี่ยเข้าไปในช่อง ให้ได้เต็มที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ต้องบอกว่าความจริงมันจะมีวิธีที่เรียกว่าทำเรซินนะ อันนี้ต้องลองหาข้อมูลดูนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำไม่เป็นนะ ผมก็เลยไม่ได้ใช้วิธีการนั้น แล้วก็ต้องบอกว่าวิธีการใช้ปูนแบบนี้มันถูกกว่าด้วยนะครับ คือใช้ปูนตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่เกิน100บาทอย่างแน่นอน ที่ใช้ปูนใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมา เราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ ให้แห้งสัก1วันเลยก็ได้ นี่ก็เช้าวันถัดมานะ ผมก็ลองมาถอดแบบต่างๆนะ ออกนะครับ ตัวปูนเนี่ยก็แข็งนะครับ ติดกับตัว แผ่นไม้ของเราได้นะครับ แต่เนี่ยผมก็ต้องพูดตรงๆนะครับ ว่าผมเนี่ยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะอยู่ได้ ยาวนานขนาดไหนอย่างไรเนาะ อันเนี้ยต้องบอกว่าผมก็ไม่มั่นใจนะ ไม่กล้ารับประกันนะครับ ถัดมานะครับ ผมก็ไปหาท่อนไม้นะครับ ที่จะมาทำเป็นขาโต๊ะนะ ซึ่งก็ไปได้เป็นไม้ท่อนไม้สนตัวนี้นะ ผมเคยซื้อมาท่อนนึงเนี่ยมันยาวอยู่ประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ท่อนละประมาณ150บาท 2ท่อนก็จะตกประมาณ300บาทนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านขายพวกไม้พาเลทนะครับ จะมีขายนะเป็นท่อนไม้เนี่ยจะอยู่หน้าประมาณ3นิ้วครึ่งนะครับ ไม้ท่อนนี้นะ3นิ้วถึง4นิ้วนะครับ จะกำลังดีนะครับสำหรับทำขาโต๊ะ โดยวิธีการทำขาโต๊ะเนี่ยผมก็จะตัดเอียง 45 องศาทั้งหัวและท้ายของเขานะครับ ซึ่งในงานนี้ผมมีข้อจำกัดในเรื่องของความยาวไม้ครับ ดังนั้นเนี่ยความสูงของโต๊ะเนี่ยมันก็จะได้ความสูง ระดับหนึ่งนะ ประมาณอยู่ประมาณสัก 60 เซนนะครับ ความสูงจากพื้นที่ผมทำนะ เพราะว่าผมมีข้อจำกัดในเรื่องของความยาวไม้ที่ผมเอามาใช้ครับ จากนั้นนะครับผมก็เอาไม้ที่ผมตัดมานะครับ มาหาตำแหน่งที่จะ ตัดไม้เพื่อที่จะเอามาประกบกันให้มันได้เป็นแค่1ความหนานะครับ วิธีการก็เนี่ยครับหาตำแหน่งออกมา แล้วก็จะได้เป็นความหนาที่เราจะตัดออกนะครับของไม้แต่ละท่อนแบบนี้ ถัดมาเนี่ยเราก็จะมาเซตตัวใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ให้ได้ความลึกเนี่ยเท่ากับครึ่งความหนาของตัวท่อนไม้ที่เราจะมาทำเป็นขาตั้งนะครับ จากนั้นเราก็จะตัดซอยในส่วนที่เราได้มาร์กตำแหน่งที่เราจะตัดไว้เลยนะครับ ทุกเส้นเลยทุกท่อนเลยนะครับ ไม้ที่เราจะมาทำขาโต๊ะ เมื่อตัดซอยมาได้แล้วนะครับ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ เราก็จะใช้เป็นตัวสิ่วในการงัดไม้นะครับ ที่เราตัดซอยเนี่ยออกมาได้เลยนะครับ ไม้ตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ ซึ่งการตัดซอยเนี่ยก็เพื่อที่จะเอาตัวชิ้นไม้ตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับ เมื่อเราเอาตัวชิ้นไม้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ เราต้องมีการแต่งด้วยสิ่วด้วยนะครับ เพราะตรงนี้บางส่วนของไม้เนี่ยมันหลุดออกมาไม่หมด เราก็ใช้สิ่วในการแต่งให้ผิวเนี่ยมันเรียบ ส่วนด้านข้างก็ไม่ต้องไปแต่งนะครับ เพราะว่ามันเรียบอยู่แล้ว เราจะแต่งเฉพาะตัวด้านล่างของผิวไม้เท่านั้น นี่นะครับ เราก็จะได้เป็น ไม้นะครับ ที่ตัดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จะทาด้วยกาวนะครับ ทากาวไปเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเอามาประกบกันเลย ตรงนี้จะแน่นมากๆนะครับ เราจะยิงสกรูเพิ่มเติมไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยไม่ได้ยิงนะครับ เพราะว่ามันแน่นอยู่แล้วนะ หลังจากกาวมันยึดติดกันเนี่ย ต้องบอกว่า ขาตั้งไม้ตัว X ตัวนี้นะคือแน่นมากๆ อันนี้ของผมก็เพิ่มเป็นแผ่นไม้เข้าไปนะครับ ความยาวของแผ่นไม้ก็ไม่ควรเกินความกว้างของตัวแผ่นไม้ที่เราจะมาวางด้านบนด้วยนะครับ จากนั้นก็ทาสีนะครับ ผมก็ใช้เป็นสีดำ ซึ่งสีที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีของตัวนี้เลยครับ Hero 2 in 1 นะ ตัวนี้ทาได้ทั้งไม้ทั้งเหล็กนะครับ ซึ่งมันเป็นสีที่ผมใช้งานบ่อย แล้วก็เหลืออยู่แล้วก็มีอยู่พอดีก็เลยทาเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะเอาตัวแผ่นไม้นี้นะครับ ไปวางที่ขาตั้งเนี่ย ผมก็มาเริ่มทำการขัดนะครับ ต้องบอกว่าขัดเท่าที่ได้นะ พูดอย่างนี้เลยว่าขัดเท่าที่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยผม ไม่มีอุปกรณ์ที่จะขัดให้มันเรียบได้นะครับ อย่างเช่นตัวพวก กบสายไม้หรือจะเป็นตัว เครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพานนะครับผมก็ไม่มีนะผมมีแค่ตัวเครื่องขัดเล็กๆตัวนี้นะครับก็เลยเอามาขัดผิวบริเวณ เท่าที่จะขัดได้เท่านั้นนะครับมันอาจจะไม่เรียบเท่าไหร่นะครับจากนั้นเนี่ยผมก็เอายกแผ่นไม้เนี่ยมาคว่ำนะครับอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เอาตัวขาตั้งเนี่ย มาวางนะครับ วาง2ฝั่งซึ่งแนวการวางเนี่ยก็จะวางเอียงตามหน้าไม้ไปเลยนะครับแล้วก็ให้อยู่ตรงกลางของตัวแผ่นไม้แล้วก็ยิงยึดด้วยสกรูนะครับแค่นี้ก็จะแน่นเลยนะครับขาตั้งเราเนี่ยก็จะยึดกับโต๊ะ ของเราเนี่ยได้แน่นเลยนะครับ ก็ยิงยึดไปประมาณสัก ขาตั้งละ6ตัวนะครับก็แน่นเลย ทีนี้พอเราพลิกขึ้นมานะครับเราก็จะได้เป็น โต๊ะนะครับที่เป็นโต๊ะไม้แล้วก็ใส่เนื้อปูนเข้าไปนะครับในช่องว่างหรือช่องรอยแตกต่างๆแบบนี้ออกมาแล้วครับ สำหรับผมถือว่าพอใจกับผลงานเพราะว่าใช้งบประมาณไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับที่ผมบอกไปก็คือแผ่นไม้เนี่ยผมได้มาราคาประมาณ800บาทนะครับที่คุยกับคนขายนะครับเขาจบให้ที่ประมาณ800บาทแล้วก็ค่าของอื่นๆอีกรวมแล้วเนี่ยไม่เกิน 1,500 บาทอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อได้แบบนี้ออกมาแล้วนะครับผมก็จะใช้เป็นสีทาไม้ตัวนี้เลยนะครับเป็นสีใสด้านของ Woodtech นะ ตัว WW5501 ตัวนี้จะเป็นสีใสด้านก็คือผมชอบสีไม้ของเขาอยู่แล้วผมจะไม่ย้อมนะครับ ผมก็เลยจะใช้เป็นสีใสในการทา แต่ก่อนทาเนี่ยผมก็จะปิดในส่วนของตัว ปูนด้วยนะครับตรงนี้เพราะว่า ปูนเนี่ยเราจะใช้น้ำยาเคลือบปูนทาอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากทาไม้เสร็จแล้ว ตรงนี้เราก็เลยจำเป็นต้องปิดไว้ ก็ใช้เป็นเทปกาวย่นนะครับปิด แล้วก็ทาตัว สีใสด้านนะครับของ Woodtech เนี่ยไปเลยนะครับ2รอบ ผมทาทั้งหมดเนี่ย2รอบนะครับจะเห็นว่าหลังจากที่เราทาตัวน้ำยานะครับของ Woodtech เข้าไปแล้วตัวเนื้อไม้นะครับเขาก็จะเข้มขึ้นนะครับโชว์ลายไม้แบบ เข้มแล้วก็สวยขึ้นมากๆนะครับแล้วข้อดีของสี Woodtech ที่ผมชอบนะหนึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปคือแห้งเร็วครับ30 นาทีเราสามารถทารอบที่2ได้เลย นี่นะครับหลังจากที่ผม รอทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทารอบที่2จะเห็นว่าผิวเขาก็จะเงามากยิ่งขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่านะครับถ้าเราขัดให้เรียบกว่านี้นะครับ เขาก็จะเงาได้มากกว่านี้นะครับแต่ของผมเนี่ยก็คืออย่างที่อธิบายไปข้างต้นนะครับว่า ผมไม่สามารถทำให้มันเรียบได้นะครับแต่ผมก็ชอบความเป็นธรรมชาติของมันแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยเป็นการมาแนะนำวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการทำโต๊ะไม้ใช้เองที่บ้านนะครับสามารถทำเองได้แบบนี้งบประมาณประหยัดแล้วก็เครื่องมือที่ผมใช้จะเห็นว่าก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำตามได้นะครับสำหรับในวันนี้น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนวัสดุอุปกรณ์สีต่างๆที่ผมใช้เนี่ยผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ